โอ้โหพี่มาร์คดีจังเลยพี่มาร์คช่วยแนะนำนิดนึงย้ำข้อดีของเจ้าผลิตภัณฑ์นี้หน่อยค่ะ
อืม นี่นี่นี่ ครับมันมี2ตัวนะครับ Fequa Oil นะครับให้ moisture สูงมากอันนี้ฟรี
ทำให้ชุ่มชื้น
ใช่ Fequa Milk นี่มันจะไปรักษาเกล็ดผมทำให้เกล็ดผมเรียบแล้วทำให้มี volume ขึ้น
เกล็ดผม
อืม
เหมือนเกล็ดปลาอะไรอย่างนี้ไหมคะพี่
โอ้จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆนะครับเพราะว่าผมคนเรามันจะมี 3ชั้นชั้นข้างนอกชั้นข้างในเป็นแกนกลางนะครับชั้นที่2เนี่ยจะเป็นที่
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
ของมวลผมอยู่ที่จะไปอาศัยของ
อืม
pigment อะไรอย่างนี้แต่ชั้นสุดท้ายที่เป็นอยู่ข้างนอกเนี่ยเป็นเกล็ดผมนะครับมันสามารถโดนความร้อนแล้วก็เปิดแล้วก็
ค่ะ อ๋อ อย่างที่เราเห็นในโฆษณาใช่ไหมที่เขาชอบโช่ว์ภาพใหญ่ๆอย่างนั้นนะคะ
ใช อ่าฮะใช่
พอร้อนก็จะเปิด
แล้วไปโดนน้ำก็ปิด
เพราะฉะนั้นระหว่างที่มันถูกทำสีผมแล้วแต่ก็ควรจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้เข้าไปบำรุง
ครับดูแลเองง่ายๆนะครับของสองนี้แค่เทผสมกันแล้วก็ขยำขยำก็เสร็จแล้ว
อ๋อ ค่ะ อย่างนี้ใครที่แบบชอบม้วนผมหรือผมหยิกอยู่แล้วอยากจะดูแลอยากจะให้ผมดูมีวอลลุ่ม
ใช่ มันไม่ใช่เฉพาะผมหยิกนะครับคนที่อยากให้ผมดูมี
ค่ะ
volume และมี moisture
ก็สามารถทำได้จะไม่ดูฟีบแล้วผมก็ดูสุขภาพดีด้วย
ชุ่มชื้นใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นใครอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์แบบนี้นะคะก็ต้องแวะมาที่ร้านของ Mark Thawin เท่านั้น
ใช่ครับ
นะคะแต่ว่ายังไม่หมดคุณผู้ชมแหมช่วงเฮวันนี้เต็มอิ่มมากๆเลยเพราะว่าพี่มาร์คนะคะ
อืม มีช่วงใหม่
มีช่วงที่เพิ่มขึ้นมาพิเศษเลย
ใช่ กับช่วง Ultimate Hair on the Road
โอ้โหยิ่งใครที่แบบดูรายการของเรานะพี่มาร์คแล้วเห็นร้านของพี่ Mark Thawin หรูหรามากๆแล้วไม่กล้าเข้าไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปเพราะเราจะไป
ครับ
on the road กันเลย
ใช่เราจะบุกไปถึงตัวคุณนะครับแล้วก็จะไปปรับเปลี่ยนลุคให้ดูดีขึ้น
ค่ะ โอ้โหน่าสนใจมาก
โดยทีมงานของเรา
นะคะ
ทีมงาน Ultimate Hair Solution
นี่ส่วนจะเป็นยังไงนะคะไปดูตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ โอ้โหน่าสนใจมากเลยสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนลุคนะ
ต้องอดใจไว้นะครับอาทิตย์หน้าคอยดู
ใช่แล้วค่ะส่วนช่วงหน้านะคะช่วง
นะครับ
body ของเราอย่างที่บอกนะคะใครอยากจะกระชับสัดส่วนให้ดู fit and firm ต้องติดตามช่วงหน้ากับช่วง body ค่ะ กลับมาช่วงนี้ค่ะช่วง body นะคะต้องขอบคุณ
ครับ
F10 ของเราด้วยนะคะผลิตภัณฑ์เพื่อผู้หญิงเพราะเราคือผู้หญิงค่ะอย่างที่โปรยไปตอนต้นค่ะพี่มาร์คเรื่องของแขนนี่
อืม ครับ ครับต่อมา แขน
พี่มาร์คเวลามองดูคุณสาวๆแล้วว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญต้องดูแลไหมคะพี่
ถูกต้องครับมันสำคัญมากบางคนผมเห็นแบบหน้าสวยมากแต่แขนเป็นนักกล้ามอย่างเงี้ยโอ้โฮเห็นแล้ว
อืม
ดูไม่ค่อยมีอารมณ์เลยคือรู้สึกแบบว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะ บริหาร
ค่ะ
บริหารแขนนะบางครั้งมันจะช่วยได้นะครับ
เนาะบางคนอาจจะทำมากไปจนเป็นกล้ามก็ไม่สวยใช่ไหมคะบางคนน้อยไปก็กลายเป็นเพลกลายเป็นมีคลื่นแบบเนี้ย
อ่าฮะใช่ อืม ใช่เพราะบางครั้งว่าบางคนแขนอาจจะมีการหย่อนยาน
ดูไม่สวยเลย ใช่
นะครับปัญหามันก็มีใช่
ยังไม่ทันจะอายุเยอะเลย ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปคุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะ F10 เขามีเทคนิคดีๆนะคะมาฝากกันเป็นการออกกำลังกายนะคะที่ช่วยกระชับสัดส่วนเนี่ยบริเวณแขนให้
ครับ
fit and firm ด้วยแถมทำได้ง่ายๆที่บ้านของคุณนะคะจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ใช่
สวัสดีครับ ผมสุนันท์ ระฆังทองครับ เป็น Personal Trainer ของThe Racket Club ซอยสุขุมวิท 49 ครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลสมิติเวช วันนี้ผมจะมาแนะนำในการออกกำลังกายสำหรับคนที่ต้องการกระชับกล้ามเนื้อต้นแขนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง วันนี้ก็จะสาธิตวิธีการ exercise สำหรับกล้ามเนื้อ แขนด้านหลังเขาเรียก tricep ซึ่งถ้าในการออกกำลังกายง่ายนิดเดียวเลย นี่เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาไปห้องยิมนะฮะ ก็ง่ายๆนะ อย่างแรกก็คือตั้งศอกขึ้นให้ขนานหัวไหล่ ยกศอกขึ้นนะ ตั้งฉากให้ได้มุมฉากพอดี band เนี่ยประมาณระดับหน้าอกของคนที่เล่น ทีนี้เวลาเราเล่นนะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกแล้วก็ extend เหยียดแขนให้ตึงนะ stretch แขน เวลาปล่อยลงมาเนี่ยนับ1ถึง4 1 2 3 4 ทีนี้ผมให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเวลา exercise ก็เหมือนกันศอกไม่ตกนะฮะ หายใจเข้าหายใจออก 1 2 เหยียดแขนตึงนะฮะ 1 2 3 4 control 1 2 สำหรับผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ 10ถึง15 ครั้งเราแนะนำเบื้องต้นเอา 2 เซตก่อน แต่สำหรับผู้ที่เก่งแล้วอาจจะแนะนำ3เซต สำหรับในท่าที่ 2 นะฮะผมจะแนะนำท่าของการเล่นหลังแขนอีกหนึ่งท่าก็ชื่อว่า tricep extension คือการเหยียดแขนตึง ซึ่งท่านี้ท่าค่อนข้างหนักนิดหนึ่งผมขออนุญาตที่จะใช้สีดำนะฮะเอาเท้าข้างใดข้างหนึ่งนะฮะเหยียบ band ไว้แล้วก็วัดให้เท่ากัน ทีนี้เราอีกข้างหนึ่ง step ไปด้านหน้าก้าวมาด้านหน้า ยกแขนขึ้นตั้งศอกให้เท่ากัน ให้ตั้งฉากกับพื้นนะฮะแล้วก็เหยียดแขนตึงไปด้านบนฮะแล้วก็ลงช้าๆเวลาดันขึ้นนะเราหายใจออก 1 2 แล้วก็ปล่อย 1 2 3 4 เวลาปล่อยช้าๆนะครับ อย่ารีบ แค่นี้เราก็กระชับหลังแขนได้แล้วครับ การทำหลังแขนเนี่ยผมแนะนำอย่างที่เรียนไปเบื้องต้นคือ 2 เซตอย่างน้อยแล้วก็จำนวนครั้งก็ 12-15สำหรับผู้หญิง ผู้ชายก็ 8-12 แล้วแต่ว่าต้องการเป้าหมายอะไรครับผม สำหรับวันนี้นะฮะการออกกำลังกายด้วย Elastic Band ก็ถือว่าผมอยากแนะนำสำหรับคนที่ไม่อยากออกจากบ้านนะฮะก็ได้ลองทำกันดู แล้วก็สำหรับคนที่อยู่ออฟฟิศด้วย ก็อยากแนะนำเป็นมากๆ ว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนตัวท่านเอง แล้วก็คนที่คุณจะแนะนำด้วย แล้วก็สำหรับอาทิตย์หน้าก็จะเป็นการเอ็กซ์ไซส์สำหรับกล้ามเนื้อขาด้านล่างนะฮะเป็นเขาเรียกเป็น lower body ก็จะเป็นการออกกำลังกายแบบใหม่ ซึ่งท่านอาจจะไม่เคยได้ชมแน่นอน ในส่วนผมสุนันท์ ระฆังทองนะครับ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ
ครับต้องขอขอบคุณอาจารย์สุนันท์ด้วยนะครับ
นี่สาวๆที่ดูรายการ Head to Toe Go Green ก็จะมีต้นแขนนะคะที่กระชับแน่นอน
อืม สวย
นะคะ ช่วงนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ F10 นะคะผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิง เพราะเราคือผู้หญิงค่ะ ซึ่งมีส่วนประกอบของวิตามินซีด้วยนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และก็ทำให้เซลล์ของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะเซลล์เนื้อเยื่อที่เกี่ยวข้องกับเส้นเอ็นหรือว่าคอลลาเจนนะคะ
ใช่
แถมยังมีฤทธิ์เป็นสาร antioxidant ด้วยก็ช่วยให้ผิวของเราสวยแล้วก็กระจ่างใสนั่นเอง
ใช่
นะคะ ใครที่สนใจนะคะ
ครับกับเว็บไซต์นะครับที่อยู่ด้านล่างนี้
ของ F10 แล้วก็เบอร์โทรด้วยนะคะ ไปดูแลสุขภาพและความงามกันอ่ะ
อืม ครับส่วนช่วงหน้านะครับมาพบกับอาจารย์น้อยณภัสวรรณจีรานนท์นะครับกูรูทางด้านบุคลิกภาพ
จะมาแนะนำเทคนิคในเรื่องของบุคลิกภาพแล้วก็การเข้าสังคมมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย ห้ามพลาดช่วงหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันณภัสวรรณ จิลานนท์นะคะ พบกับดิฉันในช่วงโทรค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำบุคลิกภาพดีๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะสำหรับอาทิตย์นี้ดิฉันจะมาสอนวิธีการแนะนำตัวค่ะ ในกรณีที่คุณเป็นผู้น้อย จะแนะนำตัวกับผู้ใหญ่จะทำอย่างไรค่ะ ให้ถูกต้อง ขั้นตอนที่1นะคะ เมื่อเจอท่านผู้ใหญ่นะคะ อย่าลืมเดินเข้าไปหาท่าน ระยะห่างที่อยู่เหมาะสมนะคะ คือประมาณ1ช่วงแขนค่ะ เมื่อเข้าไปถึงแล้วยกมือไหว้สวัสดี พร้อมกับแนะนำตัวเอง ชื่อนามสกุลนะคะ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ ชื่อเล่นไม่เอาค่ะ แล้วพร้อมกับบอกตำแหน่งหน้าที่การงานสาขาที่ตัวเองอยู่นะคะ หลังจากนั้นขณะที่พูดคุยกับท่านก็ให้ระมัดระวังกิริยาด้วยค่ะนะคะว่าไม่จำเป็นจะต้องยืนกุมมือเสมอไปนะคะ เพียงแต่กิริยานอบน้อมคือค้อมศีรษะเล็กน้อย ก้มตัวเล็กน้อย แค่นี้ก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะท่าน ดิฉันณภัสวรรณ จิลานนท์ค่ะ จากฝ่ายสื่อสารการตลาดค่ะ สำหรับอาทิตย์ถัดไปดิฉันจะสอนวิธีการแนะนำตัวระหว่างหญิงกับชาย เราควรจะแนะนำใครก่อนดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ